มายังเฮาฮอดตะของเว้ย โอ้ อ่ะสำหรับคลิปนี้กับพาพี่น้องเขามาสู่บรรยากาศเดิมๆครับ นะครับผมบรรยากาศยามมื้อเช้าครับเช็ครถเช็คลาก่อนออกทำงานครับ บรรยากาศการเกี่ยวข้าวนาปีครับผม ตอนนี้ก็ลุยงานโอ้ยเมื่อคืนก็กลับมา สามทุ่มครับสามทุ่ม ผ่าปิดท้ายเพิ่นเสียได้ไปนำหาครับมื้อ ไปนำมื้อเช้าอยู่หน้าตะของ
ทางเห็นแล้วบ่
โอ้ยอยู่ร่องสุดท้ายพอดีเลย หมองเจ้าวนเก็บสุดท้ายพอดีเลย กลางให้หน้า <laughs> กองก็เหยาะอยู่ว่าแตะหนังงัว เข่งแล้ว เข่งเรียบร้อยเฮ็ดแนวล็อกให้เรียบร้อย ไปได้หยังไส
ดูในเฮียนก็ดูหน้า
เดินเฮียนก็อยู่หน้า <laughs>
มันโคตรแก่ด้วยไปก่อนด้วยคำ
อืม ไปเกี่ยวไว้ให้พ่อใหญ่นี่แล้วก่อนผมสิไปขายข้าวก่อน พ่อใหญ่วี สองไห้
ลวงลงไป
ฮะ
ลวงลงไป
เออจังลวงลงไปเกี่ยวให้พ่อใหญ่วีก่อนสองไห้ ผมมัน อันนี้แล้วล่ะ ผมไปเดี๋ยวสิบอกน้าไม้ เพราะวันสิได้บ่ฮู้ว่าน้ำมันเขาสิมาตอนใดผมสิได้ไปซื้อน้ำมันให้อีก น้ำมันได้คนละสามสิบลิตรหนึ่ง นี่ครับมาเบิ่งหมู่นี่หมู่นี่กลับมาดึกแห้งเมื่อคืนนี่ ไม่หยังคือ ไม่หยังล่ะเปิดท้ายขายของบ่คือสะอีแต่ <laughs>
ได้หลายบ่ของพ่อใหญ่
เนี่ย บ่บ่ ของมันใหญ่ร้อยละห้าหกหมื่นถึงแล้ว ดี
เอาไปขายรถสี่เลย
แล้วไปขายเสากตอ
พูดแล้ว
เสากตอพันแปด
พ่อใหญ่ก่อพุ่นที่เลยพ่อใหญ่ก่อไปนั่น
อืม สภาพเราขอบเกี้ยวเหลือเจ็ดสิบโลอะ
ขายเพิ่นนี่เพิ่นเทศ
เอ้าถ้าอยู่ซ้ำนี่ก็ใคร
เทศนี่ได้เศร้าบาท
ฮะ
ในยี่สิบอยู่
ไม่ใช่ได้เศร้าบาท
ในยี่สิบ
ตัว
อืม มื้อนี้ไป ช่วงไหนแน่มื้อนี้
มื้อนี้บ่ ของไอ้เตาของไอ้เบื้อง
โอ้สิลงแมวบอกเต่ากันบ่นี่
แม่นครับ
อืม
ไม่ได้เรื่องพี่กายดอกปีนี้ก็พี่กายปีกายผลดีเงาปี
นี่ครับ ทีมงานเพิ่นก็
ปีนี้ผลดีปลายปีได้บ่ดี
เตรียม รถเตรียมลากันไอ้อัน นักเขียดไปตอนไหนซั่นมื้ออื่นบ่ โอ้เขียงเลยว่านี่ หนักกว่าหมู่เฮาอีกว่ารุ่นนี่
ขามันอันนี้ลูกขามันบ่ถึง
แม่น
ขามันได้ย่อนยิงเยงไว้
บ่ว่า เด้
มันก็บันนี่ดากระแตกละวัน
เจ็บดากดิโอ้ยตาย บอกว่า หัดมือสองเองว่า
ว่าสิหัดให้เพิ่นมื้อวานนี่เพิ่นโอ้ยผู้ใดก็ว่าต่อคิวไว้มันเลย
นี่นี่นี่เอาเอาหน้าบักเตามันบ่มีต่อมันโล่งมันไฮใหญ่
เออนี่ล่ะ
ไปไปกับมิแต่อยากได้ไม่ไหวบ่
อืม
เออ
อืม ไปว่าน
ไปสี่เจ้าอยู่เมื่อวาน
ว้า สี่เจ้าเลยใครอยู่มันหน้าพ่อใหญ่มันว่าแล้วไว้เขามันบ่
เออ
เขาพ่อใหญ่แล้วอยู่ว่าซั่น
ล่มมันบ่
พวกมันใหญ่แล้วมันตีมึงแรงมันบ่
บ่
มันแล้วไวเติบอยู่ซั่น
หมอกแห้ง
เขามันบ่ล่มเนาะ
เออหมอกมันแห้งเมื่อคืน
โอ้ย
แห้งเลย
จักแห้งบ่แห้งแล้ว
หกโมงมาออกแบบแห้งเลย
เออ
น้ำหมอกลงหกโมงเฮ็ดรถแล้วก็บักดาดอ้าวว่ะ
บ้านนี้เอาเกี่ยวมันแล้วเอามืออื่นมันมาได้เขาว่า
อืม <laughs> ดึกเลย
อืม
บัดนี้พนักงานยัง ลางานไว้แล้วผู้หนึ่ง
โอ้พนักงานหลาย
ฮะ
พระเอกไม่ได้ผู้หนึ่ง
บ่
ว่าพนักงานก็ลางานไว้แล้วบ่ผู้หนึ่งบัดนี้
เออ
ลาไว้ล่วงหน้าละสองมื้อ
มื้อนี้ละบ่ายสองบ่ายสามนี่เราก็ออกมาเลยนี่
ไป
ต้องเกียด
อืม
หาซื้อแว่นมาให้นำเด้อผู้ใดไปเลาะเดเอาแว่นบ่เลย
แว่นอัน
เอาแบบมันมีกันมาคางพร้อมนี่นะ
กันฝุ่น
แว่นเซฟตี้นะ
ฟางก็เห็นอันนี้
แต่เบิ่งขนาดได้อยู่ตาม
มันมันมันเป็นจั่งใด กอดีบ่
ก่อนนี้
ก็ดีอยู่ลุง
กอดดีแม่นบ่มันสิเคลียร์ปั๊บปั๊บปั๊บเข้ามันแข็ง
ฝ่ายคือหลุดออกไปไกล
ฮะ อันใดมันนั่นล้มเราก็ดึงออกเพราะว่ามันมันเข้ากันแท้ ดึงออกหลายผัดบ่เตะเข้าแขวอีกติ เออยามมื้อเช้าก็จะระบีอ้ายป้ายไว้เลยจั่งซั้น ป้ายไว้นำ นี่ครับบรรยากาศยามมื้อเช้าก็ตื่นมาเช็กรถซอยกันครับ
เขาบ่งามเขาบ่งามจะเรียนได้หรอกคือเก่า
เช็กสายผอกสายพานนี่ล่ะนี่ให้นักเขียดเพิ่นขึ้นหน้าเตามันไห้ยาวมันมันมันบ่มีตอบ่มีหยัง
เออเปิดนานแล้ว
โอ้ยเขาก็เกี่ยวหัดนี่กุกใหม่กุกไหล
อืม
โอ้ย
โว้ยมัน
ไอ้ครับต้องมารถกันแม่ไม่มีจังหวะ
มันต้องให้ฮู้จังหวะไปก่อนตัวเนาะฮือ
เออผมจะมาเลี้ยว
โอ้ยพอฮอดกกไม้
เลี้ยวซิกแห้งๆแม่ล่ะไอ้ซิก
ผัดเป็นแล้วฮอดกกไม้ห้วยบ่จอดก็
ไอ้ซิกเลยคักคนแม่
บ่จอดก็ตำรถแล้วคัน
ขับรถอีแตกเป็นใหม่ๆกูก็ดึกของใหม่กินทีมเลย
มันต้องซื้อดุมเปลี่ยนดุมตัวนี้ลุงมันผมซื้อสเตอร์สีมา
<laughs> ฮะเออเดี๋ยวนี่ล่ะพ่อใหญ่เราขายเขาแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะไปซื้อเอาซื้อดุมมันมานำ
เออ เปลี่ยนดุมตัวนี้
ก็บอกเฮ้ยมันสิหมดแล้วตัวนั้นอ้าวคือไวแท้วะ
หมดแล้ว โอ้ยมือวันกบ
ลั่นโป่ง
ลั่นโปดได้ว่ามันคิดแล้วมันมันมันคิดสเตอร์
อืม
ไปซื้อมาใส่เรียนไปไปไป
โอ้ยมันบ่เห็นความง่ายแบบนี้เด้
นั่นบัว
ยันมามันต้องพูดแล้ว
พอ
บัวแต่อยาก
เข้าเมืองโอ้
บ่มีหรอกมันบัว
ฮอดอยู่ดอกมื้อแลงฮอดอยู่ฮอดอยู่ สู้ตายไปก่อน หมดไวขนาดเลย
โอ้ยคนแห่งหน่อยบาดนี้แห่งสิคือสิเปลี่ยนแล้วได้บาดนี้
ฮะ เอ้ยเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนยามมื้อเช้า เฮ็ดยามมื้อเช้าย่นแท็กมาคือจั่งตอนแท็กมันหดน่ะเห็นบ่
มันต้องถอดแท็กอันนี้ออกเด้อบาด
บ่ต้องถอดเจ้าย่นเข้ามาเลยย่นเข้ามาปุ๊บมันสิโซ่เข้ามาทางหน้าเฮาคลายน็อตออกเฮางัดออกเลยบาด บ่ต้องเอาแท็กออก
อืม
เอ้ยบ่เห็นบ่ผมเปลี่ยนดุมเมื่อวานนี่โอ๊ยโทษโทษ
แม่นแล้วตัวอันเพิ่นมันเป็นสีกเนาะ
บ่แล้วผมเปลี่ยนดุมเมื่อวานผมถอดดุมออกดุมผมก็เป็นเฟืองได้ล่ะ
บ่
เออผมเปลี่ยนดุมเอาดุมใหม่ใส่ ผมก็ย่นแท็กเข้ามาแล้วก็งัดออก
ไปตัดเอาเหล็กแผ่นไหมมาถือมันยืน
นี่ครับ
บ่ข่าวยังเนาะ
ซอยกันปรึกษากันครับยามมื้อเช้าออกความคิดซอยกัน
ต้องให้บ่เนาะ
อืม
มันเบิดจุดไปบ่ได้คือรถมอเตอร์ไซค์
ว่าเอาเหล็กแผ่นเอาตัดเหล็กเนี่ยแปะบ่
บ่นี่ ตัวเก่านี่เขาใส่คักอยู่เด้นี่
แต่ว่า
เอา ฟังทั้งพี่ก่อนบานนี่ บ่มีหยัง
ใส่เพื่อนนั่นใส่เพื่อนนี่
อืม <laughs> นี่ ทางนี้ก็เรียบร้อยครับเพิ่นพากันเป่าโอ้หายก็ล้างอัดฉีดว่ารถคันนี้ โพดแท้
กินของเครื่อง
<laughs> พ่อว่าน้องเครื่อง
เอ้ยเกือบม่วงๆอ่ะ
<laughs> โอ้ โอ้เดี๋ยวแวะซื้อน็อตให้นำนี่โอ้อยู่เลยเป็นบ่ดัน มึงจังบ่วะ
แต่ครับพวกเก่าอยู่เพราะมันบ่เงือบ
แห้งกว่าเก่าพร้อมรถบัดนี้
มันก็เป็นแต่ครับมันเวลามันมันบ่มอนนะ ตัวนี้มันหลุดมันสิมอนแบบ
มัน
คือจังบ่มาฮอดนี่มันสิต่ำมันมันต่ำก่อนนะ
มันเลยเฮ็ดให้ ไอ้ไอ้ไอ้ลูกกลิ้งมอเลเฮาอันนี้นำเนาะ
แม่นเสียไปเลยเด้
สายพานมันสายพานมันเลยอันนี้นำเนาะ
ดังตึ๊ดๆๆๆๆคือเขาพอมันเอียงว่าง่ายๆซะ
อืม แต่ว่าสายพานมันก็ไคแนวเก่าเดะ
มันก็บ่เป็นหยังแล้วสายพานมันก็เคียงหลายได้หลายกว่าเก่า
เพราะว่ามันอันนี้แล้วเนาะ
อืมมันแน่นมันต่ำแล้ว
อืม
โอ้ยแต่ที่แรกบ่เป็นตาขับกับนกเนาะ มันบ่ทันไปหากบาด
อืม
มาถึงหน้าอันนี้บาดโอ้ย
น็อตมันหลุดครับน็อตน็อตยึดนี่นี่น็อตน็อตน็อตตัวนี้น็อตเบอร์สิบเจ็ดนี่มันหลุด ต้องคอยเบิ่งคอยเช็คครับเพราะว่าที่มันหลุดญ้อนว่าเปลี่ยนฝาใหม่ เปลี่ยนเสื้อเกียร์ใหม่มันก็เลย
คันใหม่หลายตัวได้น็อตเกียร์
อืม
มันหลวมแฮะ
รวมแฮงติ
โอ้ยตัวนั้นอันมันจนออกมาเนาะ ฝาตัวนั้น
ไข่ตัวน้ำมันเฮาบ่เยิ้มเนาะ
มันก็เยื่อมจะว่าเขาเบิ่งเขาเสกหมู่บ้านจะบ่อยู่กัน
เด้อ คอยขันเลย
คันคันเขาเบิดแล้ว
นี่ครับตอนนี้ก็โอ้เกี่ยงมิลลินสุขันเลยโอ้ยฝุ่นล่างเป่าเปลี่ยนล่างอาฉีด ไปหามน้ำเฮา ไปลงหน้า ไอ้นี่ก่อน
หน้ามันจะผัง
เออหน้ามีพันก่อน
ได้อีก
มื้อ
ปวดสมองเลย
มื้อนี้บ่พอบ่พอหนูมาสองสามมื้อแล้ว
เกี่ยวหน้าจะของกับว่าพ่อไปเกี่ยวหน้า
อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็
เป็นหยังอีกบ่ได้
แล้วแล้วเด้แล้วบ่สุพรรณ
เรียบร้อยครับผม ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมคลิปครับ
แน่นดีครับเว้ย
ไอ้ของใหม่
ใจไปขายของยามไหนลุง
อืม นี่เราจะไปจักหน่อยนี่
เป็นหยัง
อาบน้ำแล้วก็ไปเลย
เป็นเฮ็ดหยัง
ว่าวิเกี่ยวถาเลย
ฮะ
ไปหาหมอก่อนจะเข้า
ฮะ โอ้เออเดี๋ยวผมไปขายเขามามันจะเกี่ยวหา อ้าว
เป็นหยัง
ฮะ
เป็นหยัง
ใจมันเต้นเร็ว อีหลีเลยนะ
เมื่อยติ
ผิดปกติที่ตาย
พักผ่อนบ่เพียงพอ
คือสิตาย
ตาย